สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ พาย่างเลาะ โคกในจุดเดิมอยู่ครับพอดี ช่วงเว้นนี่ก็ผมเอารถพาไป ปักเหมือดแอหรือว่าเหมียดแอลงให้เบิ่งนะครับวันนี้เป็นภาพนิ่ง วันนี้ผมก็ พาย่าง เลาะเบิ่งภาพเคลื่อนไหวกันแล้วกันครับเป็น บรรยากาศช่วง แลงๆครับตอนนี้ก็4 โมงแลง น้อยๆครับ ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นตกอยู่ผมก็รอลุ้นอยู่ ครับที่เห็นนี่ก็ นี่เป็นต้น เหมือดแอ่ครับหรือว่าบางพื้นที่ก็เหมียดแอ่ หรือว่ามันมีหลายชื่อเรียกนะครับแล้วแต่หม้องแล้วแต่พื้นที่ครับณโคกตอนนี้ก็เป็นโคกอยู่ในเขตอำเภอ ตำบลบ้านจานอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอยู่กับแอดมินอีเกียแดงแห่งรัตติกาล ครับ ผู้พาย่างเลาะโคกทางนี้นะครับ โคกทางนี้สิเป็นโคกดินทรายครับตามที่เห็นแหละครับ ทางดินทรายถ้าแม่นฝนบ่ตกนี่คือดินทราย แบบอยู่รถไถน้ำรถหยังไปนี่ล้อติดเลยครับติดลมอันนี้เป็น ดอก เหมียดแอนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่เพิ่นบอกว่าสามารถ บำรุงน้ำนมได้หรือว่าแก้พิษไข้แก้หยังได้ครับอันนี้เป็นต้นน้อยๆครับ และนี่ก็เป็น เกิดขึ้นข้างๆต้นซาดครับอันนี้เป็นปราสาท ของอาเพิ่นครับเป็น ที่ของอาผมเองครับ นามสกุลเดียวกัน <laughs> ครับเดี๋ยวผมพาย่างเลาะ เบิ่ง ต้นมื้อนี้เอาย่างเลาะเบิ่ง กับต้น เหมือดแอ่ก็แล้วกันนะครับมันสิ อยู่ในนี้สิเป็นป่าเห็ดของไอ้ เห็ดดินหรือว่าเห็ดเผิ้งครับไอ้ต้นนี้ก็แม่นคือกันครับ ต้นนี้ยัง ออกดอกบ่ทันหลายครับกำลังพวมสิเป็นถูกฝนถูกหยังมาพวมกำลังสิโป่งครับ ได้ยินเสียงรถไถอยู่พู้นอยู่ไกลๆพู้นครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ต้นพอก ถ้าเบิ่งบ่ผิดน่าจะเป็นพวกต้นพอกนะครับเห็นใบแล้ว ขยับเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งผมเห็นต้น อันนี้เป็น ต้นข้าวเม่าครับมะข้าวเม่า เกิดจากน้ำโคกครับแซม น้ำโคกแต่ก่อนพื้นที่นี้เป็นโคกแบบสมบูรณ์ครับ ก็ทุกมื้อนี้ก็นี่แหละครับเปลี่ยนออกไปจั่งซี้ละ ครับแต่ว่าก็ยังเห็นเขาลางอยู่ อันนี้ก็เป็น ต้นมะข้าวเม่าครับ ก็สิออกหน่วยส้มๆเนาะ ลูกอีสานบ้านเราก็น่าจะรู้จักดีครับ เวลาออกมาก็ลูกเป็นพวงๆ หน่วย เขียวถ้าเป็นหน่วยสุกสิออกสีดำหรือว่าสี คล้ำๆไปจั่งซั้นครับ ครับเกิดอยู่ในแซมกันอยู่ครับ ถัดกันมานี่ก็เป็น นี่ก็เป็น ต้นบักเหมียดแอ่ครับ นี่หน่วยมันครับ เด็กน้อยบ้านเฮานี่เอาไป เป็นลูกกระสุนยิงใส่บั้งโป๊ะบั้งไม้ไผ่เฮานะครับยิงตำดังแตกโป๊ะโป๊ะพุ่นนะครับ ครับก็บรรยากาศ พาย่างเลาะเบิ่ง ต้นนี้มีหน่วยพร้อมครับเนี่ยครับ ออกหน่วยออกดอกพร้อม บรรยากาศย่างเลาะโคกนะครับ เกิดมีหลายอยู่ครับต้น เหมียดแอ่ทางนี้ก็พอมีเห็นอยู่ นี่ก็แม่นครับนี่ก็แม่นต้นน้อยๆเนี่ย ก็เป็นโคก ป่านี้ปีก่อนพุ่นผมมาได้เห็ดเผิ้งอยู่ทางนี้หลายเติบอยู่ ป่าเห็ดเผิ้งครับ นี่ก็แม่นนะครับ ต้นเหมียดแอ่ แต่ก่อนให้เป็นป่าหลายๆจั่งซี้เพิ่นก็ เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ครับ แบบแฟนเพจเพิ่น เม้นมานั่นล่ะครับไปตัดไม้แหน่เอาไป เฮ็ดแอกถ้าเป็นต้นใหญ่ก็เอาไปเฮ็ดแอกแอกงัวแอกควายแต่ก่อนเนาะครับเนาะซุมื้อนี้งัวควายเราก็ หมดยุคเพิ่นใช้ งัวควายไถนาแล้วก็เลยบ่ค่อยเห็นครับเห็นก็คือห้อยอยู่ ข้างบ้านข้างเล้าไปจั่งซั้นครับ แล้วก็ ต้นน้อยก็ เอาไปเฮ็ดค้างบักถั่วเพราะแต่ก่อนมันหลายครับซุมื้อนี้ก็ ห่างหาย ไปหรือว่าบางหม้องก็อาจสิสูญหายหรือว่าสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ครับอันนี้ก็ยัง เนี่ยครับต้นเหมียดแอ่มีพอเห็นอยู่ครับ แซบกันขึ้นมากับ ต้นดู่ ครับต้นประดู่ ก็กำลังพวมสิใหญ่หลายอยู่ครับอันนี้ก็ต้องอนุรักษ์ ให้อาเพิ่นอนุรักษ์รักษาไว้ครับก็ เป็น ต้นไม้ประจำท้องถิ่นของเราครับ พวกโซนเห็ดเพาะเห็ดหยังบาง ผมได้ข่าวอยู่ว่าเห็ดเพาะออกแล้วว่าซั่นว่าแต่ว่า เกิดนำคันแทนำหยังไปจั่งซั้นแต่ว่าโซนนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่ครับเดี๋ยว รอฝนตกลงมาอีกจักหน่อยก่อน อันนี้หลายครับต้นนี้ <laughs> หน่วยหลายเติบ ดอกเหมียดแอ่ ครับเป็นดอก ว่าดอกงามดีนะครับเป็น ดอกไม้ป่าโคกบ้านเราก็ผมว่า เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ มีความงามอยู่ในตัวครับถึงว่าสิเป็น ไม้ ท้องถิ่นที่บ่ ดึงดูดตา ปานใดแต่ว่าผมว่ามันก็ยังมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ของในตัวของมันเองครับ นะครับ แถวนี้หลายเลยครับเป็นต้น เป็นตะป่าต้นเหมียดแอ่หลายหลายครับ ทางนี้ก็เป็นพวกต้นบักหน้าแมวเนาะ นั่นก็ต้นผักติ้วกัน ครับเลยกันไปกับผักติ้วทางพุ่นก็ต้นเหมือดแอ่ครับ หลายเติบอยู่เดะ ครับนี่ก็เป็นต้นผักติ้วครับ ผักติ้วก็พวมสิแตกยอดแตกหยังออกมาครับ จักหน่อยก็เห็ดออกแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นผักติ้วออกมา แตกออกมาจั่งซี้ครับนี่ก็ต้นผักติ้วครับนี่ เวลานั้นเก็บยอดแกงใส่เห็ดโอ้สม แซ่บขนาดนี้ครับ <laughs> นะครับก็บรรยากาศ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นบักเบนครับต้นบักเบน อันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ท้องถิ่นเฮาอีก ชนิดหนึ่งครับหมากไม้ในตำนานต้นบักเบนนะครับ หน่วยเขียวแต่ว่าหน่วยสุกนี่ก็ สีแดงๆเหลืองๆครับ ต้นบักเหมือดแอ่ต้นหนึ่งครับออกดอกเต็มเลยครับ ก็ถือว่ามีความงามมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปพาเบิ่ง ต้นไม้ในท้องถิ่นเฮานะครับต้นเหมือดแอ่ เป็น ต้นไม้ในความทรงจำของไผหลายๆคนครับ นี่ก็แซมกันขึ้นมากับต้นบักข้าวเม่าโซนนี้ก็บักข้าวเม่าก็หลายเติบอยู่ เป็นต้นน้อยๆกำลังแตกพวกมันนี่ขึ้นมาครับ บักเบนก็พอได้เห็นครับบักเบน ต้นบักเบนก็มีอยู่ แซมกันขึ้นมาครับ อันนี้เหมือนจะเป็น ผมเบิ่งใบแล้วเหมือนจะเป็นต้นบักตะไคร้นะครับ คือสิแม่นอยู่ครับตะกวงหรือว่าตะไคร้นะครับต้น ใบมันสิเป็นจั่งซี้ครับ หน่วยหาย หน่วยหน้าก่อนหน้านี้ครับ หน่วยหมดไปแล้วมาบ่ทัน หรือว่าผมบ่ได้มาเลาะก็เลยบ่ได้นำ ภาพหน่วยมาฝากครับ จั่งใดก็ ฝากไว้กับคลิปสั้นๆครับของ การเลาะสำรวจโคกทางด้านนี้ครับเดี๋ยวจั่งใดก็คลิปหน้าสิพาเบิ่งหยังก็ ค่อย รอติดตามกันต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับผม